ครับ ผมชื่อ คุณภู นะจ๊ะ นี่ครับ skin ผม นี่อ๋อ มาเริ่มหมดเลยครับ แป๊บนึง นี่เลยครับ มา มาชม map เลยครับ <coughs> จะเอา มึงจะเอา <coughs> เป็นไง เป็นไง ชม map map ผม ผมระเบื่อไอ้ตึกสูงอันนี้จังเลย เดี๋ยวผมพาไปดู โคตรสูงเลย เดินขึ้นมา ผมนี่รำคาญมากเลย หนึ่งหนึ่งขอหาก่อน เฮ้ยสัตว์เอ้ยเหี้ย เอ้ย เอ้ยเหี้ยเหี้ย มาหลายตัวนะ ผมโง่ตั้งนาน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ประมาณนี้ มืดจริงๆเลย เป็นครับ เดี๋ยวผมขอไปกินยาไอ้นี่ก่อน อันไหนวะเนี่ย อันนี้ใช่ อืม กินแล้ว โอเค แค่นี้ จะได้มองเห็นกันง่ายๆ ท่านผู้ชมมั่ง ท่านผู้ชม อือหือ โอ้ติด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 เลย มีคำหยาบอะไรมากมีมีคำหยาบอะไรก็ขอโทษนะครับ อืมดูไหนนะถึงสูงเนี่ยใครเป็นคนสร้างเนี่ยให้กูรู้นะ แม่งสร้างซะ ผมนี่ อึ้งไปเลย ตึกสูง ตำแหน่งมันอยู่ไหน หาไม่เจอ นะอยู่นี่นี่ เจอแล้วเจอแล้วนี่ไง ดูดู ดูมันสร้าง ดู ผมนี่รำคาญมากเลยดู มันจะเร็วๆนะครับ แป๊บนึง ขอกินแอปเปิลแป๊บเอ้ยแอปเปิลเลยคอร์เนี่ยแครอทเนี่ย แครอทแบบ อืม ดูมัน ผมนี่ ไม่จะจะมีใครจะบรรยายอ่ะ จะส่งไปไหนถามจริง เดินเดิน ผมนี่เบื่อจริง เอกขึ้นไปเอาของเนี่ย ส่วนของที่ผมวางไว้ข้างบนก็ ผมวางเป็นน้ำยานะครับ หายากอยู่ น้ำยาน้ำยา นี่ไง น้ำยาครับ นั่นระเบิดนะ อาจจะดูเหมือนโปรนี่นะ ก็ไม่ค่อย อะไรมาก เดี๋ยวผมโปรเลย อืมมันขึ้นยากนะ อืมติดติด โอ้ย ทุบทิ้งแม่งเลย สร้างอะไรมาเนี่ย เป็นขอตัดคลิปนิดนึงครับ อ่ามาต่อจากเมื่อกี้โอ้โห ก่อนผมจะขึ้นไม่ได้ผมทุบตรงนี้ออกครับทุบตรงนี้ออกแล้วก็ทุบประตูออก นี่ครับวิวสวยครับ มีอะไรให้มองอ่ะเนี่ย มันอะไรตรงนั้นแล้วนะ อ๋อยังไม่เคยไปผมจะ พาไปครับเดี๋ยว ไปเอาเรือแบบ โอ้ยนอนเฉย ผมพาไปเอาเรือ ไอ้ทางนี้ก็ลงยากมาก นี่ ผมชัวร์อาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยตรงนี้ อ๋อ อ๋อ ติดอีกติด ติด ติดแล้วเนี่ยติดเอ้ย เอ้ยติดอะไร เฮ้ย ติดจังเลยติดอะไรวะเนี่ย ทุบออก อืม ใส่กับพื้น เอา อืมเป็นเรื่องครับ เมื่อไหร่ถึงชั้นล่าง อืม อ๋อถึงแล้วสิครับ ไหนต้องเดี๋ยวผมพาจะไปดูจะพาไปดูนะ อยู่ไกลไหมวะเนี่ยผมมองไม่เห็นเลย น่าจะอยู่แถวนู้นนะที่ผมบอกอ๋อตรงนี้ อืม แป๊บนึง ได้เลย นะครับ ได้เรือแล้ว เรือแล้วเรือแล้ว อุ้ย ในที่สุดก็ได้เรือแล้ว เรือเรือเรือ ได้เรือสักที่ เรือ น่าจะมีเรือยอชต์นะเจ็ดเรือยอชต์นะ ก็ไปขวดเอาเองเจ็ดเรือยอชต์ เจ็ดเรือยอชต์แปดเรือยอชต์นะ เจ็ดเรือยอชต์แปดเรือยอชต์เก้าเรือยอชต์เอ้ยไม่ใช่ครับ อืมตรงนี้มันคืออะไร ผมไม่เคยมาตรงนี้ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย ค้างคาวนี่หว่า อยู่เฉยอยู่เฉย หายไปไหนแล้ว ไปแล้ว เอ้ย อ๋อตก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  ไปดูครับว่าข้างในมีอะไรกัน เอ้าเปิดประตูไม่ได้อ๋อ อือหือมีระบบแบบนี้เลย สายของเขาเล่น ก็ไม่เห็นมีอะไรมาก ข้างบน อยากได้เต็มไปหมดเลย อืม มาดีกว่า อืมอ๋อติดติด